Neolution Esport เขาออกเมาส์ใหม่ครับ ชื่อว่า Neolution Solar ครับ ก่อนที่ผมจะรีวิวครับ ขอแจ้งราคาก่อนครับ เมาส์ตัวนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับ ซึ่ง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทจะได้อะไรบ้างครับ คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ตัวกล่องครับมาในกล่องที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตัว body เมาส์เขาจะเป็นสีขาวนะครับ เปิดออกมาครับ จะเจอกับสิ่งของทั้งหมดนี่ครับ คู่มือครับภาษาไทยและอังกฤษแยกกันครับ แล้วก็เจ้า Neolution Solar ครับ นี่ครับ สีขาวล้วนนะครับ ซึ่งเจ้า Solar ตัวนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยน cover ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าได้ครับ รวมถึงสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วย ซึ่งเขาจะให้ cover มาอีกเพียบเลยนะครับ ทั้งสีส้มแล้วก็สีดำครับ ทั้งแบบมีรูแล้วก็ไม่มีรูนะครับ นี่เต็มเลย หลายชิ้นมากครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อน cover ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ทั้งมีรูแล้วก็ไม่มีรู ผมลองเปลี่ยนให้ดูเลยดีกว่านะครับ ตรงเนี้ยเขาจะเป็นระบบแม่เหล็กธรรมดา เพื่อนๆเอานิ้วโป้งงัดด้านท้ายปุ๊บออกแล้วแค่นี้นะครับ เขาจะมีทั้งแบบมีรูแล้วก็ไม่มีรูนะครับ เอาจริงๆมันก็น้ำหนักต่างกันไม่มากนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ส่วนบริเวณคลิกซ้ายคลิกขวาตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ วิธีเปลี่ยนก็เอานิ้วโป้งงัดตรงนี้ ตรงกลางตัวเมาส์ตรงนี้นะครับ เอานิ้วโป้งงัดปุ๊บออกแล้วนะครับ แล้วก็ยกออกมานะครับ แล้วก็ receiver เขาจะเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดึงออกมานะครับ เขาจะไม่มี dongle แถมนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถเอา dongle ของเมาส์อื่นๆมาใช้ได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มระยะการรับสัญญาณให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ควรจะต้องหานะครับ หา dongle จากเมาส์อื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะหาซื้อแยกก็ได้นะครับ มาต่อที่ของในกล่องอีกนิดนึงครับ เมาส์ตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกสามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ อันเนี้ยจะเป็นที่ดึงสวิตช์นะครับที่ดึงสวิตช์ของเมาส์นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์มาให้เพิ่มอีก สอง ชุดนะครับ ของ Kailh กับเป็น Huano Silent นะครับ เปลี่ยนให้ดูเลยดีกว่านะครับ พอถอดเปลือกด้านบนเนี่ยจะเห็นสวิตช์จากโรงงานนะครับ อันนี้จะเป็น Huano Black Shell Pink Dot นะครับ รู้สึกอายุการใช้งานน่าจะประมาณ สามสิบ ล้านครั้งนะครับ วิธีดึงออกนะครับ เอาไว้ที่คีบตัวนี้นะครับ คีบสวิตช์ออกดื้อๆเลยนะครับ ตรงๆเลย แค่นี้ออกแล้วออกง่ายมากนะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยนเป็นสวิตช์ของ Kailh แล้วกันนะครับ คลิกขวาจะใช้ของ Kailh ตัวนี้นะครับ ให้เอาจุดสีตรงนี้ครับ ไปด้านบนของตัวเมาส์นะครับ ก็จะคือวางไว้ตรงๆเลยนะครับ วางไว้ตรงๆเลยนี่ ให้จุดสีอยู่ด้านบนของตัวเมาส์นะครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับ แล้วผมก็จะเอาเปลือกส้มมาใส่นะครับ วิธีใส่ให้ใส่ด้านหน้าก่อนนะครับ ให้ใส่บริเวณด้านหน้าให้มันตรงล็อกก่อนนะครับ พอด้านหน้าตรงล็อกแล้วนะครับ ก็มากดตรงท้ายเมาส์ตรงนี้ ปึ๊บ นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วลองคลิกดูส่วนด้านท้ายเมาส์ครับ ก็ใส่ด้านหน้าก่อนนะครับ ใส่ด้านหน้าไปก่อน เสียบดื้อๆเลยประมาณนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ แล้วก็ให้สาย แท็ก เคเบิล A to C อีกหนึ่งเส้นครับ ประมาณนี้ รูปทรงตัวเมาส์ครับเขาจะเป็นเมาส์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างแตกต่างกับเมาส์จาก Neolution ตัวอื่นๆนะครับเขาจะเป็นเมาส์ที่แบบทรงด้านหน้าแคบเนี่ยเพื่อนๆลองดูด้านล่างด้านหน้าแคบแล้วก็ด้านท้ายจะบานออกนะครับการจับคิดว่าเหมาะกับการจับทุกรูปแบบครับเพียงแต่ตัวเมาส์เนี่ยตัวเมาส์จะเป็นเมาส์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับคนที่มือขนาดกลางไปถึงเล็กน่าจะชอบส่วนคนที่มือขนาดใหญ่ครับก็ค่อนข้างที่จะคลุมได้เต็มไม้เต็มมือเลยรองรับการจับทุกรูปแบบครับทั้งแบบ palm แบบ claw grip ที่ใช้อยู่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผิวสัมผัสของตัวเมาส์ครับเป็นผิวด้านๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ฝืดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่ได้มี texture ขรุขระอะไรครับแล้วก็ด้านข้างตรงเนี้ยเขาจะมีร่องเพื่อลดน้ำหนักนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเวลาจับแล้วมันก็ทำให้เราจับได้หนึบนิดนึงนะครับตัวเมาส์ค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกันนะครับน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด กรัม ถือว่าก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะสมดุลของตัวเมาส์ผมรู้สึกว่ามันจะเอนไปด้านท้ายนิดนึงนะครับน่าจะเป็นเพราะแบตเตอรี่เขาอยู่ประมาณส่วนประมาณตรงเนี้ยนะครับ ตัวเมาส์ครับดูจะเป็นเมาส์ที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลถือว่าเป็นเมาส์ที่เล็กๆนะครับก็ดูจะเป็นเมาส์ที่สั้นๆนะครับแล้วก็จะมีสมดุลเรื่องของรูปทรงที่ส่วนตรงกลางจะมีความนูนที่สุดครับก็เป็นรูปทรงที่ค่อนข้างจับง่ายนะแล้วก็บริเวณตรงกลางก็จะมีความเว้าหน่อยๆนะครับตัวเมาส์ไม่กว้างครับเพราะความไม่กว้างเนี่ยมันเลยสามารถทำให้จับได้ถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับคิดว่าใครหลายๆคนก็สามารถจับรูปทรงนี้ได้ครับตัวเมาส์ครับเชื่อมต่อได้สามโหมดนะครับเสียบสายไร้สายแล้วก็บลูทูธนะครับด้านขวานะครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดรวมถึงจะเป็นสวิตช์การเลือกฟังก์ชันของไฟนะครับถ้าเลื่อนมาตรงกลางนะครับจะเป็นการเปิดไฟ อาร์ จี บี เต็มระบบนะครับสังเกตตรงนี้นะครับจะมีไฟ อาร์ จี บี ขึ้นแต่ถ้าเกิดเลื่อนไปด้านบนนะครับจะเป็นการประหยัดพลังงานก็คือเขาจะมีไฟ อาร์ จี บี แหละแต่ไฟ อาร์ จี บี จะติดแค่ตรงโลโก้ตรงนี้นะครับเขาบอกว่ามีโหมดไฟประมาณสิบโหมดเลยนะครับวิธีเปลี่ยนให้กดปุ่ม forward ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิก scroll wheel นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟ เซนเซอร์ครับเขาใช้ของ PixArt สามสามสองห้า ครับ ดี พี ไอ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับซึ่งผมก็ไม่เจอเรื่องของโปรแกรมการตั้งค่านะครับแต่เขาจะมี ดี พี ไอ ที่เซตมาจากโรงงานนะครับก็คือ สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย สามพันสองร้อย แล้วก็ ห้าพัน นะครับซึ่งก็กดปุ่มนี้จะเป็นการเปลี่ยน state ดี พี ไอ ไปเรื่อยๆนะครับแต่ส่วนตัวผมผมใช้แค่ แปดร้อย อยู่แล้วผมก็ไม่ได้ไปเซตอะไรเลยเรื่องของการส่งสัญญาณไร้สายครับไม่มีปัญหาในการใช้งานครับเมาส์ตัวนี้เซ็นเซอร์รุ่นเก่าก็จริงนะครับแต่ผมก็ลองเอาไปเล่นมาก็ไม่ได้เจออาการหลอนหรืออาการเซ็นเซอร์กระโดดอะไรเลยนะครับเกมที่ผมเล่นนะครับผมก็เล่นทั้งสามเกมเลยนะครับ overwatch สอง valorant แล้วก็ the final ก็ไม่ได้เจอปัญหาในการใช้งานแบบตอนที่ผมได้รีวิวเจ้า Illusion นะครับตัวนั้นอาจจะมีเรื่องของเซ็นเซอร์หลอนนิดนึงแต่ตัวนี้ไม่เจอเลยครับไฮไลท์ของเมาส์ตัวนี้นะครับคือการเปลี่ยนสวิตช์ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะมีสวิตช์มาให้เพิ่มอีกสองชิ้นนี้นะครับให้เพื่อนได้ทดลองเปลี่ยนซึ่งเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อสวิตช์ตัวที่มันดีๆกว่านี้ได้นะครับอย่าง Huano Blue Shell Pink Dot รองรับการคลิกที่แปดสิบล้านครั้งเพื่อนๆก็ซื้อมาสักตัวสองตัวมาลองเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงการคลิกกันนิดนึงนะครับอันนี้ผมใส่เป็น Huano Black Shell Pink Dot นะครับ เป็นสวิตช์ที่เอ่อเด้งๆ แข็งๆ ใช้แรงกดนิดนึงนะครับ อายุการใช้งานผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าน่าจะประมาณ สิบถึงสามสิบ ล้านครั้งนะครับ น่าจะประมาณ สามสิบ ล้านครั้งนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อสวิตช์ดีๆ ตัวอื่นๆมาใช้ได้เหมือนกันนะครับ อย่าง Huano Blue Shell Pink Dot รองรับการคลิกที่ แปดสิบ ล้านครั้ง เพื่อนๆก็สามารถมาเปลี่ยนได้ครับ ส่วนอันนี้เป็น Kailh Black Shell Blue Dot นะครับ ตัวนี้มีเสียงคลิกที่ดังกว่า แล้วก็มีความเด้งมากกว่า ผมรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่า อันนี้จะเป็นตัวที่ต้องมาเปลี่ยนเองนะครับ สวิตช์จากโรงงานจะเป็นตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ผมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เฮ้ยเด้งเลยอะชอบชอบ ตัวสุดท้ายครับผมถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เพราะเขาเป็นสวิตช์ Silent Switch ครับ กดแล้วจะไม่มีเสียงนะครับ อันนี้เป็นของ Huano นะครับ นี่ครับ มันจะไม่มีเสียงแก๊กๆนะครับ มันจะเป็นเสียงแค่พลาสติกกระทบกันอะเออสำหรับคนที่ทำงานหรือคนที่แบบไม่ชอบเสียงดังๆ สวิตช์ตัวนี้ดีนะครับ แล้วก็มีความหนึบๆหน่อย นุ่มๆหนึบๆหน่อยนะครับ รู้สึกจะรองรับการคลิกที่ สิบ ล้านครั้งนะครับ เออ เป็นสวิตช์ที่นุ่มนะครับ ถ้าใครแบบไม่ใช่สายเล่นเกมจ๋า ใช้ตัวนี้ผมว่า work มากเลย Scroll Wheel ก็เอ่อเป็นยางหนึบๆนะครับ แต่การแบ่ง step ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันลื่นๆไปหน่อย สมมุติถ้าเกิดเวลากดลงไปอ่ะ มันอาจจะมีอาการเลื่อนได้นะครับ แบบเลื่อนแบบที่แบบไม่ได้ตั้งใจกดอ่ะนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน คือเรื่องของเปลือกสวิตช์บางตัวนะครับ อย่างตัวสีดำตัวเนี้ย เปลือกเขามันจะเป็นพลาสติกที่ถูกตัดมานะครับ ซึ่งตรงนี้ครับพลาสติกอ่ะมันตัดไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีพลาสติกส่วนเกินนิดนึง ซึ่งถ้าเกิดเราเอามาใช้อ่ะ มันจะส่งผลต่อการคลิกนิดนึงครับ ผมรู้สึกว่าพลาสติกมันขบกันเนี่ย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ ส่วนบริเวณตรงเนี้ย มันทำให้ feeling การคลิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดขึ้นบางชิ้นนะครับ บางตัว เปลือกสีส้มผมไม่เจออาการนี้ครับ เปลือกสีขาวก็ไม่เจออาการนี้ เจอแค่ตัวเปลือกสีดำนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการคลิกเนี่ยมันสำคัญต่อการใช้งานเมาส์มากที่สุดครับ ความรู้สึกในการใช้งานครับ เป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะครับ ผมเอาเมาส์ตัวนี้ไปเล่นมาไม่ได้เจออาการหลอนใดๆนะครับ มันทำงานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็ของที่เขาให้มาครับค่อนข้างจัดเต็มเหลือเกินครับ อย่างที่บอกครับทั้งหมดนี้มีราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ สามารถเปลี่ยน cover ได้หลายๆแบบเลยนะครับ แบบมีรูแบบไม่มีรู แล้วก็สามารถ hot swap switch ได้นะครับ ซึ่งก็ทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็เพื่อนๆสามารถไปหาสวิตช์ดีๆตัวอื่นมาเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ก็จะทำให้ feeling การกดมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เล่นสนุกกว่าเดิมด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเขาไม่ได้มีตัว dongle ขยายสัญญาณมานะครับ อันนี้ผมก็เอามาจากเมาส์อื่น ก็สามารถใช้เสียบได้เหมือนกัน ก็จะทำให้การส่งสัญญาณมันดีขึ้นนะครับ ควรจะหามานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ตัวเนี้ยไปเสียบหลังคอม ผมคิดว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ จากประสบการณ์นะ ถ้าใครสนใจผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็ไปซื้อกันได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ